ครั้งแรกในไทยที่คุณจะได้สัมผัสกับตัวจริงของรถยนต์ Ford Generation ใหม่
ฟอร์ดมีเป้าหมายในการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับอุตสาหกรรมยานยนต์ทุกครั้งที่เราเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ และรถยนต์ Ford Generation ใหม่ก็เช่นกัน เราให้ความสำคัญกับลูกค้ามากที่สุด และความเข้าใจลูกค้าอย่างลึกซึ้งนี้เองก็เป็นส่วนประกอบสำคัญในการพัฒนารถ Ford Generation ใหม่ เพื่อให้พร้อมตอบโจทย์ผู้ใช้งานอย่างแท้จริง
Ford is, after all, a family company, and we made a promise to treat our customers like family, and many of you have been part of our family for decades. And now I'm honored to showcase our full lineup of next-generation models for you for the first time.
และบัดนี้ Ford พร้อมแล้วที่จะสร้างนิยามใหม่ให้กับวงการรถยนต์ไทยอีกครั้ง ด้วยการเผยโฉมรถยนต์ Ford Generation ใหม่ Ford Ranger Generation ใหม่ Ford Everest Generation ใหม่ Ford Ranger Raptor Generation ใหม่
Our team have spent thousands of hours testing to ensure we delivered exactly what our customers expected in their truck and S U V.
วันนี้นะครับเป็นโอกาสสำคัญอีกวันหนึ่งที่ Ford เปิดตัว Ford Generation ใหม่ สร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าของเราครับ ในนามของ Ford ประเทศไทยนะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่มาในงานนี้ และขอเรียนเชิญทุกท่านสัมผัสกับ Ford Generation ใหม่ได้ตามอัธยาศัย ขอบคุณมากครับ